สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมากินแฮมเบอร์เกอร์กันครับผม ซึ่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาจากตลาดครับผม คือวันนี้เราจะมารีวิวแฮมเบอร์เกอร์กันนะผมซึ่งเราไปซื้อมาลูก 20 บาทจากตลาดคนเนียงนะครับผมทุกคนซึ่งมันน่าจะอร่อยมากเลยนะครับผมตามทฤษฎีแล้วนะผมจาก ทฤษฎีของแบกิวนะครับผมกินอาหารจากซื้อจากตลาดนี่มันน่าจะอร่อยนะครับผม ซึ่งนี่ลูกนี้ เรากินนะผมลูกนี้เราให้ตากล้องนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวแฮมเบอร์เกอร์กันครับผมทุกคนกันโอ้เย่ ก็ได้ยังไงกันเลย ซึ่งทุกคนครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องอื่นก่อนดีกว่าแฮมเบอร์เกอร์ตั้งก่อนตั้งตรงนี้ จากที่เราหายจากการทำคลิปไปนานนะครับผมซึ่ง เป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปซึ่งตอนนี้ผมกลับมาทำคลิปแล้วซึ่งและก็ซึ่งครับทุกคน เดี๋ยวมันดูแฮมเบอร์เกอร์นี้ครับผมทุกคน ไอเรื่องที่ไม่ทำคลิปก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะผม เรารีวิวจากภายนอกก่อนเลยนะผมแล้วก็ครับมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับผมแฮมเบอร์เกอร์จากภายนอกก็ มันสวยมากเลยครับห่อจากกระดาษนี่มีน้ำมันแบบนี้ด้วยมันดูเป็นเนื้อภายในเป็นไอ้นู้นเลย ขนมทุเรียนทอดเลยครับผม นี่ เอ้ยทุเรียนหรืออะไรวะ ไม่รู้อะ ซึ่งมันดูเข้าหมดเลยครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะดูภายในดีกว่าครับทุกคน นี่เราเปิดมา นี่เปิดมา นี่ <laughs> หน้าตาช่างสวยเหลือเกินนะผม นี่เรา
เกี้ยวนะ
<laughs> นี่ ไปเที่ยวมันโควิดอยู่ถือดีกว่า <laughs> นี่ครับทุกคนซึ่งมันเป็นหน้าตาที่ สุดยอดไปเลยครับทุกคน ก็มีน้ำมันอยู่นิดนึงนะผมทุกคนซึ่ง กูล้างมือแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเรามารีวิวแบบนี้กันดีกว่านะผมทุกคน เรามาแบบ รีวิว ของเนื้อนอกเนื้อในแล้วก็ผักอะไรแบบนี้เลยนะผมทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราลองพับตรงนี้ก่อน พับไปก่อนนะผมทุกคน
เดี๋ยวปีก็มาแล้วเดี๋ยวนะ
เชื่อ นี่ครับทุกคน นี่เรามาเปิดดูนี่คือชั้นแรกมันทั้งหมดมันมีกี่ชั้นเดี๋ยวเราลองมานับพร้อมกันนี่คือชั้นแรกเราผมทุกคนเป็นขนมปังแบบทั่วไปเลยนะผม ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแล้วกูว่ารีวิวทำไมไม่รู้นี่ต้องดูเลยดีกว่า นี่คือชั้นแรกครับผม เป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับผมซึ่งมันติดต่อไปถึงชั้นสุดท้ายเลยครับผม มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับผม
โอเคเด้อ
ยึดก่อน เอามา นี่ครับผมซึ่งชั้นแรกมันก็ติดต่อไปถึงชั้นสุดท้ายเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูชั้นที่2กันนะครับผม ชั้นที่2นี่เป็นเนื้อไก่นะครับผมรีวิวเลยครับผม
เดี๋ยวกันเนาะพี่จ้าทำเหี้ยอะไรไม่รู้
นี่ สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยครับผม มันเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม เห็นใช่ไหมทุกคนนี่ไอ้เหี้ยดูเหมือนอะไรเลยวะ
เหี้ยมันจะมองกูเลย
เด็กเด็กน่าจะไม่อาจกินเลยนะผมดูคลิปนี้ก็ถ้าใครดูแล้วมันทุเรศก็ข้ามไปนะผมซึ่งเราทำเพื่อความสนุกนะครับผม ซึ่งนี่เราไปดูชั้นต่อไปเลยตากล้องครับ กูต้องยกยังไงอ่ะ มือเลยอ่ะ
มึงก็บอกว่าจะต้องปัก
เดี๋ยวเราพลิกมาด้านนี้ดีกว่านี่ชั้นสองคือไก่นะครับผมนี่ชั้นสามก็เป็นผักรวมๆเลยนี่ตากล้องไอ้นู้นเลย โอเคทุกคนนี่ เห็นไหมทุกคน
นี่ คือประกาศ
เป็นผัก กาด
กาด
และก็ผักอะไร
สยา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ชั้นที่สี่ก็เป็นขนมปังนี่แหละครับทุกคนนี่มันเป็นแบบนี้นะผมทุกคน ซึ่ง
อ๋อ
ตากล้องเห็นชัดไหม
เห็นแล้ว
เห็นชัดก็กดหนึ่งทีครับตากล้องโอ
อัน้
เป็นอะไรที่สวยมากเลยครับทุกคน
ดูไม่หากินนักต่ออะไร ผมไปเอาแล้วมันเด้อ
<laughs> ไม่รู้จะได้กินตอนไหนครับทุกคน สถานที่เราถ่ายทำตอนนี้นี่แม่งมันโคตรแบบสุดยอดมากเลยทุกคนดูวิวเลยทุกคน แล้วดูข้างหลัง ห้องน้ำนี่มันเรามาดูห้องน้ำนี้หนึ่ง นี่ทุกคนดู ชิบหายแล้ว ได้ถึงมือเราแล้วครับทุกคนนี่ ซึ่งเรามาถ่ายนี่อะไรก็ไม่รู้ครับดู แล้วก็เข้าเปิดเพลงกันโอ้สุดยอดเลยแล้วก็ป่ายาง โอเคทุกคน มา ไอ้นี่เหลือเลี้ยวไอ้เนี่ย โอเคเดี๋ยว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มากินกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะอร่อยไหมครับผมซึ่งเรามาเลยครับผม นี่ใกล้ๆเลยนะ
ไม่เห็นอยู่อ่ะเนี่ย
อร่อยมากเลยขนมปังอร่อยนะไก่ไม่ได้อร่อย โอเคทุกคนเรายังไม่ได้กัดไก่เลยครับ แย่นิดเดียวเองอยู่ ไก่ตั้งกว้างเราได้นิดนึงอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่เอาใหม่
กูกลัวโอเคถึงไหม จริงนะ นี่กูไอ้จ้ามกูกลัวโอเคถึงไหม
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยกดอ่ะ นี่ครับทุกคนได้มา นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกัดอันที่สามต่อเลยนะ อร่อย แล้วนี่เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับทุกคน
ดำแล้ว
ทำยูทูบ ทำยูทูบ ทำยูทูบ
นะ
เดี๋ยวด่าได้คลิปอยู่สิอย่างเดียวเนี่ย เอาได้ได้เลยคนเราแลกคำที่สามแล้วเรามากินต่อเลยว่ะ อร่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็
ตัดเปลือก
โอ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอตัวกินกันก่อนนะผมทุกคนคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับทุกคนไปครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บายบายนะครับตัวเอง จุ๊บจุ๊บ